วิธีเชื่อมต่อ Wi-Fi ของพันธุ์ไทย ไปที่ไปที่ Wi-Fi สังเกตว่ามีเครื่องรับ เครื่องรับสัญญาณพันธุ์ไทยนะฮะ เบอร์ สิบสี่ เลือกการเชื่อมต่อ ใส่รหัส password แล้วก็ทำการเชื่อมต่อ อันนี้เป็นวิธีการในการเชื่อมต่ออุปกรณ์แบบที่ง่ายที่สุดนะครับ อนุญาตให้เชื่อมต่อเฉพาะครั้งนี้ อันนี้เป็นการเชื่อมต่อ Wi-Fi พันธุ์ไทยโดยไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ต จากนั้นเราก็ไปยังเปิดไปยังตัวพันธุ์ไทยแอปนะครับ กด refresh เพื่อให้โปรแกรมทำการ rescan ครับโอเค ตอนนี้เราจะเห็นว่าตัวแอปพลิเคชันสามารถที่จะมองเห็นตัวพันธุ์ไทยได้แล้ว ต่อไปเราก็เพียงแต่กดเลือก step ต่อมาคือมาที่หน้า base นะครับ setting base แล้วก็ทำการตั้งค่าตามนี้นะครับ base เป็น serial แล้วก็ base นี้เป็น serial นะครับ port เป็น โอ ที จี แล้วก็ baud rate เป็น หนึ่งหนึ่งห้าสองศูนย์ format เป็น อาร์ ที ซี เอ็ม สาม นะครับส่วน antenna position lat และ long ตรงนี้ เอาค่าที่เรารู้ค่ามาป้อนนะครับ แล้วก็ค่าความสูงที่เป็น ellipsoid นะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วทำการ apply step ต่อมาคือจะต้องเลือกโหมดการทำงานเป็น base เท่านั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ถ้าเรามาดูที่ status นี่นะฮะจะมีเห็นขึ้นข้อมูลการรับส่งนะครับ อันนี้เราจะเห็นข้อมูลการส่งข้อมูลนะครับ ตรง bit rate per sec นะครับ เป็นอันเรียบร้อยสำหรับการเชื่อมต่อเครื่องส่งวิทยุ